นี่คือไม้แบต Japan Technology ที่มี Side Balance Grommet และ Aero Groove Mid จัดเต็มเทคโนโลยี Japan มาอย่างนี้ อยากรู้เป็นไม้ไหน ไปดูกันเลยครับ
นี่คือไม้แบตที่มีเทคโนโลยีไม่แพ้ตัวโปร Mizuno Caliber S Boost 2 ไม้ที่ผสานความแม่นยำกับพลังการตบได้อย่างลงตัว จุดเด่นเทคโนโลยีแรก V-Frame เป็นเฟรมที่บางกว่าไม้ทั่วๆไป ช่วยกระจายแรงกระแทกได้ทั่วเฟรม ลดการสั่นสะเทือน ตีแล้วมือไม่ล้า เพิ่มความแม่นยำขึ้นเยอะเลย และอีกหนึ่งเทคโนโลยีก็คือ Side Balance Grommet ตาไก่ถ่วงน้ำหนักที่จัดวางอย่างลงตัว ช่วยให้ไม้สมดุลและมั่นคงกว่าเดิมทำให้การตี control ง่าย มีความเสถียรยิ่งกว่า และที่พิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือ Aero Groove Mid ร่องพิเศษที่จะขยายตั้งแต่ 3 ถึง 9 นาฬิกาของเฟรม ช่วยยึดเอ็นให้แน่น ลดการเคลื่อนตัว ตีลูกแล้วรู้สึกหนึบ และแน่นในทุกช็อต สเปควัสดุทำจาก Japan Ultra Carbon น้ำหนัก 4U grip G5 ก้านกลาง balance point หัวค่อนไปทางหนัก ขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง 30 ปอนด์เหมาะกับคนที่ชอบเล่นรอบสนาม ตบได้ ดาดได้ เซฟดี เรียกได้ว่าเล่นได้ครบเครื่องจริง ๆ และที่สำคัญในราคาแค่ 2,600 บาทเนี่ย คุ้มมาก ๆสำหรับไม้ที่มีเทคโนโลยีขนาดนี้ ถ้าใครชอบไม้แนวนี้ กดเซฟคลิปนี้ไว้ แล้วไปลองหามาตีกันนะครับ